ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อนุทินย้ำนโยบายขึ้นค่าแรงสุดท้ายขึ้นอยู่กับการโหวตของนะครับคณะกรรมการไตรภาคี เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าการขึ้นค่าแรง 400 บาทที่รัฐบาลประกาศว่า 1 ตุลาจะขึ้นค่าแรง 400 บาท ถ้าเป็นไปตามนี้ตามที่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์ ก็แสดงว่านะครับการขึ้นค่าแรง 400 บาทเนี่ยยังนะครับ ไม่สรุปยังไม่สรุปอยู่ที่คณะกรรมการไตรภาคี ซึ่งแน่นอนครับตั้งแต่นะครับการขึ้นค่าแรงเนี่ยมันอยู่ที่คณะกรรมการไตรภาคีมาอยู่แล้ว แต่รัฐบาลชอบออกมาบอกก่อน ชอบออกมาพูดก่อนว่าจะขึ้นเท่านั้นเท่านี้เหมือนกับเป็นการจะใช้ประชาชนไปกดดันคณะกรรมการไตรภาคี ซึ่งแน่นอนครับคณะกรรมการไตรภาคีเขามีความเป็นอิสระของเขาอยู่แล้ว ในการขึ้นค่าแรงอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะคิดและคำนวณ แน่นอนครับว่าประชาชนที่อยากได้ค่าแรงขั้นต่ำนะครับบางคนยังไม่เข้าใจอะไรมากก็นะครับเป็นเดือดเป็นร้อนนะครับหรือแค้นโอ้ยทำไมไม่ขึ้นครับค่าแรง แต่จริงๆแล้วนะครับวันนี้รัฐบาลนะครับในการขึ้นค่าแรงเนี่ยมีคณะกรรมการไตรภาคี รัฐบาลไม่สมควรจะเข้าไปยุ่งเข้าไปกำหนดแต่น่าจะไปกำหนดว่าให้ขึ้นทุกปีนะ แต่สิ่งที่รัฐบาลสมควรจะทำมากที่สุดก็คือการลดค่าครองชีพของประชาชน อันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลทำได้ โดยกระทรวงพาณิชย์เป็นคนบริหารจัดการคำถามคือทำไมไม่ทำสิ่งที่รัฐบาลทำได้ สิ่งที่รัฐบาลกำหนดได้กลับไม่ทำกลับไปมุ่งนะครับเป้านะครับในสิ่งที่ตัวเองกำหนดไม่ได้กำลังจะป้ายความผิดให้กับคนอื่นหรือเปล่า อนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะผู้กำกับดูแลกระทรวงแรงงานกล่าวถึงกรณีที่ภาคเอกชนออกมาคัดค้านการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาททั่วประเทศ 1 ตุลานี้ ว่าการพิจารณาเรื่องค่าแรงเป็นเรื่องของคณะกรรมการไตรภาคีที่จะประชุมร่วมกันปีละหลายครั้งพร้อมย้ำว่าประเด็นดังกล่าวเป็นนโยบายของรัฐบาลซึ่งไม่ใช่นโยบายของพรรคภูมิใจไทยเพียงอย่างเดียวฉะนั้นเราก็ดำเนินการตามนั้นและคณะกรรมการไตรภาคีทั้ง3ฝ่ายก็รับทราบนโยบายของรัฐบาลซึ่งหากสุดท้ายโหวตเป็นอย่างไรก็เป็นไปตามนั้นแต่เบื้องต้นเขาโหวตเห็นชอบมาแล้วครั้งหนึ่งขึ้นค่าแรง 400 บาทโรงแรมพื้นที่ท่องเที่ยวนำร่อง 10 จังหวัดแต่หลังจากนี้ต้องคุยกันในเรื่องของรายละเอียด เมื่อถามย้ำว่าวันที่ 1 ตุลาคมนี้จะได้ขึ้นค่าแรง 400 บาททั่วประเทศหรือไม่ อนุทินระบุว่าพิพัฒน์รัชกิจปราการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ให้การยืนยันมาว่าต้องทำทุกอย่างสุดความสามารถเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลที่แถลงไว้กับประชาชนเมื่อถามว่าหากขึ้นค่าแรงดังกล่าวจะทำให้สินค้าขึ้นราคาตามไปด้วยหรือไม่ อนุทินตอบว่านะครับทุกฝ่ายก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของทุกฝ่ายเอาไว้เราถึงได้มีคณะกรรมการไตรภาคีฉะนั้นควรเอาเรื่องของความจำเป็นออกมาซึ่งในส่วนของกระทรวงก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยแต่ถึงอย่างไรพยายามทำความเข้าใจเพื่อให้เขาเห็นถึงความจำเป็นแต่ถ้าคณะกรรมการไตรภาคีว่าอย่างไรนะครับ แต่ถ้าหากคณะกรรมการไตรภาคีว่าอย่างไรก็เป็นไปตามนั้น ซึ่งหากไม่เห็นด้วยก็ปฏิบัติไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นกติกาและระเบียบอยู่แล้ว นี่คือคำให้สัมภาษณ์ของนะครับคุณอนุทินนะครับ เรื่องของค่าแรง 400 บาท ก็อย่างที่ผมบอกว่าค่าแรง 400 บาทเนี่ยเวลาที่จะขึ้นมันจะส่งผลกระทบอะไรหลายๆอย่างการขึ้นค่าแรงต้องคิดดูให้ดีแต่ถามผมนะครับสำหรับผมนะครับ การขึ้นค่าแรงณวันนี้ค่าแรงสำหรับผมนะ คนอื่นผมไม่รู้สำหรับผมเนี่ยค่าแรงระดับเนี้ย ผมถือว่าโอเค ผมถือว่าทุกอย่างพอไม่ถึงกับสูงมาก แต่ก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ ที่สำคัญรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์ ต้องไปทำการลดค่าใช้จ่ายต่างๆของประชาชนต่างหาก สินค้าอุปโภคบริโภค ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ไม่ใช่ลดแบบรูปหน้าปะจมูกลดแบบจริงจังนะครับยกเลิกเรื่องสมมุติของกลุ่มพลังงานต่างๆเนี่ยเพื่อให้ค่าพลังงานต่างๆเนี่ยลดลงอย่างจริงจังไม่ใช่นะครับใช้วาทกรรมหรือใช้นโยบายนะครับแล้วบอกว่าเนี่ยช่วยนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้ช่วยมีอะไรแอบแฝงเพราะฉะนั้นวันนี้การขึ้นค่าแรงมันไปต้องเป็นไปตามคณะกรรมการไตรภาคีเป็นไปตามระบบของมันแต่การที่สามารถเข้าไปควบคุมเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคให้ราคาสมเหตุสมผลลดลงมากระทรวงพาณิชย์ทำได้คำถามทำไมกระทรวงพาณิชย์ไม่ทำในเรื่องนี้ ไม่วิ่งเต้นในเรื่องนี้ไปกินข้าวโชว์เพื่ออะไรมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ